เฮ้ย งานหยาบเกิดขึ้นได้ทุกที่ความอัปรีเกิดขึ้นได้ทุกเวลา ลูเทอร์ค่อนข้างมั่นใจว่าหำของเขานั้นแข็งแรงกว่าขาแต่ดูเหมือนว่างานนี้ไม่ได้เหมาะกับการใช้หำเขากลายเป็นไอ้งั่งทันทีที่วิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกไป นี่คือบริการขนส่งด้วยรถสไลด์บริการขนส่งฉับไวถึงที่ พร้อมกับความอัปรี เขาจัดของอย่างดีก่อนปิดกระจกนี่ไม่ใช่งานหยาบ แต่เป็นงานละเอียด ถึงแม้ว่าเขาจะเคยเป็นเซียนจักรยานดาวฮิลแต่บอกได้เลยว่าทักษะนั้นใช้ไม่ได้เลยกับรถเข็นคันนี้ การมัดเชือกรัดของแบบนี้บ่งบอกได้เลยว่าเขามีเพียงหัวไว้คั่นหูเท่านั้น แม้ว่าหัวนั้นจะใส่หมวกก็ตามอิบราฮิมกำลังจะสาธิตให้ดูว่ากระจกที่ดีและแข็งแรงนั้นเป็นยังไง โอ้แข็งแรงจริงๆ นี่คืออู่ซ่อมและตรวจเช็คช่วงล่างที่เราควรไปใช้บริการในตอนที่อยากจะเปลี่ยนรถคันใหม่ เฮ้ย แม้จะมีหลังคาเอาไว้คุ้มหัวแต่เชื่อเถอะยังไงคุณก็เสียวหัวอยู่ดีเฮ้ยหางานใหม่เถอะการเปลี่ยนล้อให้กับเจ้าโต้ตัวนี้คืองานประณีตและก็ละเอียดโอ้นี่ละเอียดจริงๆด้วย ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้เป็นถนนตัดใหม่ซึ่งเปิดใช้งานเรียบร้อยเป็นถนนที่มีความปลอดภัยสูงการจราจรตอนนี้ถือว่า ลืมไปหรือไงเจ๊ว่าถนนมันมีสองเลนให้ตายสิ โอ้โหนี่ไปห้อยต่องแต่งอะไรบนนั้นทีหลังก็เช็คบันไดบ้างนะก่อนทำงานให้ตายสิทุเรศที่สุด ถึงแม้ว่าเขาจะทำงานด้วยความระมัดระวังแล้วก็เตรียมพร้อมกับความปลอดภัยทุกอย่างถึงแม้ว่าจะระมัดระวังอย่างดีแต่ ยังไงความอัปรีก็มาเยือน วิเชียรทำงานเสร็จแล้วในวันนี้ด้วยความยากเย็นแต่สิ่งที่ยากกว่านั้นคือการปิดประตูรถมาซอยข่อยแน่ประตูหนักแห้งง่อยสิไปไสแล้วนะห้าขวบเอ้ย อี ยีหนอประตูอะไรทำไมมันหนักจังเลยเนี่ย บอกได้เลยว่าการที่จะนำอิฐเหล่านี้ลงจากรถไม่ใช่งานที่จะทำกันได้แบบลวกๆเป็นงานที่ ต้องละเอียด อือหือเป็นงานที่ค่อนข้างละเอียดจริงๆแทบไม่เหลือชิ้นดี ปีเตอร์รักในงานบริการของเขามากเขาส่งของทุกวันบริการด้วยใจและต้องมั่นใจว่าลูกค้าจะต้องได้รับสิ่งที่ดีที่สุด และเพื่อความปลอดภัยของสินค้า เขาจำเป็นจะต้องอำพรางมันด้วยถังขยะ นี่คืองานบริการอีกขั้นของเขาและแน่นอนสินค้าคงจะถึงมือลูกค้าของเขาความหวังมีอยู่แค่เพียงรถขยะคงจะแยกได้ว่าสิ่งไหนคือกล่องพัสดุและสิ่งไหนคือขยะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ออฟฟิศแห่งหนึ่ง งานยังไม่ทันเริ่ม ก็เพิ่มงานให้ตัวเองซะงั้น วันนี้เป็นวันที่อากาศปลอดโปร่งมากๆเป็นวันที่เหมาะกับการทำงาน และแน่นอนเมื่อคืนธวัชชัยนั้น สีแตกเหล้าขาวมาอย่างเต็มที่โอ้โหนี่ อาการที่ยังไม่ส่วงจากเหล้าขาวนี่ โอ้โหยังไงทำสินค้าเสียหายหมดพวกคุณนี่มันห่วยแตก ฉันยกเองอีแม่ใหญ่นี่วิ่งมาจมมาแต่ไกลเลยทีเดียวอี ปล่อยน้ำออกทางก๊อกมันไม่สะใจมันต้องแบบนี้มันต้องเอาขวานเฉาะนี่ ดูสักก่อนนี่จกมันเข้าไปจากทำอย่างนี้มานานแล้วโอ้โหเป็นไงล่ะเปียกตั้งแต่หลืบดากยันร่องไข่ปล่อยน้ำได้ทันใจที่เหลือก็มาจัดการเอาเองนะ บางทีเครื่องมือในการทำงานก็เลือกผู้ใช้งาน เห็นได้ชัดว่ายามาโมโต้นั้นไม่ใช่คนที่คู่ควรกับมัน บางทีพวกเขาก็รู้สึกสับสนในตัวเองว่าพวกเขาจะไปทางด้านซ้ายหรือจะไปถอยหลังหรือว่าจะไปซ้ายอีก หรือว่าพวกเขาจะ ไปด้านหลัง พวกเขานั้นสับสนตัวเองมากๆและก็พยายามที่จะหาทางออกนี่คือปัญหาของการรับงานในช่วงฤดูที่มีพายุเข้า สายวัดเหล่านี้เป็นเครื่องยืนยันได้เลยว่าทีมงานเหล่านี้พวกเขานั้น มีมาตรฐานในการทำงาน และแน่นอนพวกเขาทุกคนนั้นมีมาตรฐานของตัวเองซึ่งก็มีความแตกต่างกันออกไป ดูได้จากสายวัดที่พวกเขาเลือกใช้ ผมแทบจะอดใจรอดูโปรเจกต์นี้ของพวกเขาไม่ไหวแล้วสิ หิมะทั้งหมดนี้คือมื้อค่ำของอเล็กซี่แน่นอนเขาได้มันมาฟรีๆโดยไม่ต้องซื้อ ไข่มากมายกำลังจะถูกนำไปแก้บนที่วัดหลวงพ่อโสธร ไปซื้อเอาแถวหน้าวัดละกันวีรศักดิ์เพิ่งได้มาทำงานวันแรกและทันทีที่ได้ทำงานเขาก็ได้เป็นเจ้าของขวดไวน์มากมายเหล่านี้ และเพื่อนของเขานี่ถึงกับเดินออกไปด้วยความตื้นตันใจและนี่คืออีกหนึ่งในงานละเอียด ต้องขอบคุณผู้ใจดีที่ส่งแชมเปญขวดนี้มาให้ผมได้ชิมฟรีก่อนเปิดรายการในเช้านี้หวายห้าขวดมึง บักภาคไหนเขย่าขวดมาให้กูนี่ เห็นได้ว่าการขนเรือโดยใช้รถพ่วงนั้นไม่ work เอาเสียเลย แต่ในขณะเดียวกันการขนเรือโดยใช้รถตู้นั้น ดูเหมือนว่ามันจะ work กว่ากันเยอะโอ้โหนี่ดูสิ สะดวกสบายไร้อุปสรรค สุรเชษฐ์เคยเป็นช่างยนต์มาก่อนก่อนที่เขาจะผันตัวเองมาเป็นช่างก่อสร้าง และนี่คือผลงานที่เขาสร้างขึ้นเพื่อจะใช้เป็นยานพาหนะในช่วงที่ทำงานเป็นช่างก่อสร้าง โอ้โหนี่นี่คืองานละเอียดการวางบันไดในองศาที่ชันเกินไปมันอาจจะดูไม่ปลอดภัยและเสี่ยงต่อการหงายเงิบซึ่งการวางเพื่อลดความชันน้อยที่สุดดูเหมือนจะเป็นอะไรที่ ปลอดภัยกว่าเฮ้ย งานของโรเจอร์วันนี้เต็มไปด้วยความน่าเบื่อ จนบางทีจะต้องได้รับการกระตุ้นกันสักหน่อยเปาโลสามารถทำงานของเขาได้อย่างดีซึ่งแน่นอนเขาไม่ต้องการการผลักดันเพราะทุกครั้งที่โดนผลักดันมันจะเป็นแบบนี้ พวกเขาขนสินค้ามาอย่างเต็มอัตราและในขณะเดียวกันพวกเขาก็ เทมันลงอย่างเต็มอัตราเช่นกัน พวกเขาทำงานที่โรงงานแห่งนี้ด้วยความมุ่งมั่นและใส่ใจกับงานของเขาเป็นพิเศษ พวกเขารักงานที่พวกเขาทำแน่นอนงานเหล่านี้เป็นงานที่ละเอียดอ่อนซึ่งทำให้พวกเขานั้นตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้นั่งทำด้วยอัจฉริยภาพในเชิงช่างของอับราฮัมและนี่คือกฎของการกระจายแรงนี่คือทฤษฎีที่เขาเพิ่งคิดค้นขึ้นมาได้ทีโบโฮเดินทางมาที่อู่แห่งนี้เพื่อที่จะซื้อเครื่องยนต์มือสองเชียงกงสักเครื่องไปใช้งาน และแน่นอนว่าช่วงนี้นั้นน้ำมันแพงเขาตัดสินใจที่จะ เดินมาที่นี่แล้วก็แบกมันกลับบ้านแทนการใช้รถซึ่งเป็นการประหยัดน้ำมัน และนี่คือสิ่งที่ผมไม่แนะนำให้ทุกคนทำตามแม้ว่ามันจะช่วยคุณประหยัดน้ำมันแค่ไหนก็เถอะ ยอดชายขับรถมาส่งผักที่ห้างแห่งนี้ และแน่นอนทันทีที่เมียโทรตามเขาก็รีบสตาร์ทรถกลับบ้านในทันทีโดยทิ้งความอัปรีไว้เบื้องหลัง กระป๋องมากมายเหล่านี้กำลังจะถูกนำไปรีไซเคิลและแน่นอนจากภาพที่เห็นแม้ว่ามันจะเต็มไปด้วยความอัปรีแต่บอกได้เลยว่าสิ่งที่พวกเขากำลังทำมันคือภารกิจของการปกปักรักษาโลกใบนี้ให้ปลอดภัยด้วยการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่ามันช่างฟังดูดีแม้ว่าภาพที่เกิดขึ้นตรงหน้านั้นจะเต็มไปด้วยความอัปรีก็ตาม และแน่นอนในคลิปนี้ขอลากันไปพร้อมกับภาพงานหยาบแบบนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป